โควิดไม่น่ากลัว กักตัวช่วยลดเชื้อได้ แหม คล้องจองกันพอดี <laughs> คือสิ่งที่เรากลัวกัน ถึงคนส่วนใหญ่จะรู้ว่าถึงเราจะติดเชื้อโควิดก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้เราเสียชีวิต ยกเว้นว่าหลายๆคนยังเข้าใจผิดนึกว่าติดโควิดแล้วจะเสียชีวิต คือซึ่งจริงๆไม่ใช่โควิดไม่ได้ร้ายแรง แต่ว่าอีกวาทกรรมหนึ่งที่มักจะมีการพูดก็คือ แต่มันแพร่ให้คนรอบข้างได้ แพร่ให้พ่อแม่ให้ใครได้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโควิด อันนั้นเป็นความจริงแค่บางส่วนนะครับ ก็คือโควิดเอาง่ายๆว่าเหมือนกับเราเป็นหวัดน่ะ จริงๆโควิดก็คือย่อมาจาก Coronavirus Disease ถูกไหม ก็คือเป็นไข้หวัดนั่นแหละ เป็นไข้หวัดสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งสามารถแพร่ได้เร็วกว่าไข้หวัดปกติเท่านั้นเอง แพร่ได้ง่ายกว่าไข้หวัดปกติ แล้วคิดดูว่านึกถึงหลักความสมดุลตามธรรมชาตินะครับ ถ้าอะไรที่แพร่ง่ายแพร่เร็วเนี่ย แสดงว่าไม่ร้ายแรง แสดงว่าพอเราติดโรคแล้วเนี่ย อาการจะไม่รุนแรง เพราะว่าถ้ามีโรคอะไรที่ทั้งแพร่ง่ายและอาการหนักเนี่ย อาการรุนแรงเนี่ย มนุษย์คงจะสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว คงไม่อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นโรคที่แพร่ยากๆอย่างเอดส์เนี่ย ที่จะต้องมีเพศสัมพันธ์ถึงจะติดเอดส์เนี่ย คือแพร่ยากเนี่ย ก็จะร้ายแรง แต่โควิดไม่ร้ายแรง เพราะว่าแพร่ง่ายเกินไป ยิ่งสายพันธุ์ใหม่อะไรของอังกฤษนะ ที่แพร่ได้ง่ายกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเนี่ย แต่ปรากฏว่าการเสียชีวิตต่ำมาก เพราะว่าอาการไม่รุนแรง ฉะนั้นยิ่งแพร่ง่ายเท่าไหร่ การเสียชีวิตยิ่งต่ำ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัว แพร่ง่ายก็คือแพร่ง่าย เอาเป็นว่าถ้าเรากังวลว่าคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ถ้าติดโควิดแล้วกลัวเขาจะเสี่ยงเนี่ย ก็ลองจินตนาการว่าถ้าวันนี้เราเป็นหวัด แล้วเราจะทำยังไง เราคงพยายามป้องกันตัว แต่ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้สูงอายุติดหวัดจากเราขึ้นมา แล้วคิดว่าเขาจะเสียชีวิตไหม ถ้าไม่ เขาก็อาจจะเป็นหวัดงอมแงม แต่ก็ไม่ได้เสียถึงขั้นเสียชีวิต โควิดก็เหมือนกัน ก็คือเป็นไข้หวัดชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง อาจจะมีอาการเพิ่มขึ้นคือไม่รับรู้รส แต่ว่าผ่านไปแค่ไม่กี่วันก็จะดีขึ้น มีหลายคนที่อายุแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือแม้ทั้ง เก้าสิบ กว่าติดโควิดแล้วหายมีเยอะ ไข้หวัดเนี่ยสังเกตไหมว่าเรามีอาการไอจามอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นอาการหนัก เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเรายังทำงานได้ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันทำงานแย่ พอเราเป็นหวัดปุ๊บอาการจะหนัก พอปวดหัวปุ๊บอาการจะหนัก อันนี้โควิดก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราคิดว่าวันนี้เราอยู่ดีๆติดหวัดธรรมดานะไม่ใช่โควิดนะ แล้วเราสามารถหายได้เอง ฉะนั้นเราติดโควิดเราก็ต้องหายได้เอง แล้วก็คนรอบข้างที่เราเป็นห่วงเขาผู้สูงอายุ ถ้าติดหวัดแล้วคิดว่าเขาน่าจะหายได้เองอยู่แล้ว โควิดก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวโควิด แค่มันติดได้ง่ายแค่นั้นเอง แต่ปัญหามันอยู่ที่นโยบายประเทศเราติดโควิดแล้วดังฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกระทงที่ทำให้คนกลัวโควิดคือกลายเป็นว่าต่างประเทศเขากลัวในเรื่องของการติดง่ายเอ่อแต่เสียชีวิตต่ำนะแต่ว่าของเรานี่โดนสามกระทงเลยก็คือติดง่ายกลัวแพร่ให้กับคนรอบข้างและแถมยังกลัวดังด้วยเพราะว่าติดโควิดเมื่อไหร่ดังเลยครับคนรอบข้างโดนหางเลขไปด้วยจับไปตรวจหรืออาจจะต้องกักตัวซึ่งถ้าต่างประเทศเขากักตัวที่บ้านนะก็โอเค แต่ว่าของเราคือกักโรงแรมกักในโรงพยาบาลอันนี้คือน่าเบื่อเลยแล้วก็ยังสูญเสียรายได้ด้วยเหตุผลเพราะว่าเป็นเพราะเรารอบคอบเกินไป เราการแพทย์ดีก็เลยจะต้องระแวงมากเป็นพิเศษ ครับแต่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนในประเทศกลัวโควิด อย่างไม่ลืมหูลืมตาเพราะว่ามาตรการของเราเองที่เราอาจจะไม่ได้ไว้ใจคนในประเทศไง เรากลัวว่าถ้าสังเกตไหมว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องตัวเลขการเสียชีวิตอย่างข่าวหลังช่วงหลังๆที่ว่ามีการติดเชื้อกันเป็นร้อยหรือเป็นพันคนภายในระยะเวลาสั้นๆแต่ไม่พูดถึงตัวเลขการเสียชีวิตเลยเหตุผลเพราะว่าเขากลัว ว่าถ้าหมายถึงคนที่ดูแลนโยบายการสู้โควิดเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดไปบอกตัวเลขการเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยหนึ่งคือถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาจะเสียหน้าซึ่งจริงๆเขารู้อยู่แล้วว่ามันน้อยมากแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่จะเสียชีวิตนะต่ำมากคือพันคนเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่ไม่ถึงสิบคนที่เสียชีวิตคือต่ำมากอ่าแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขากลัวคนกาดตกเขาก็เลยออกข่าวน่ากลัวน่ากลัวให้เยอะๆคนจะได้กลัว ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของเรานิดนึงโควิดไม่แสดงอาการแล้วก็แฝงตัวอยู่นาน สี่ถึงหก สัปดาห์ได้แต่การกักตัว สิบสี่ วันช่วยลดเชื้อได้กลับมาอีกแล้วนะครับข่าวนี้ ข่าวแนวนี้ก็คือจะมาในช่วงที่มีการระบาดหนักๆเพื่อให้กำลังใจคนในประเทศแล้วก็พอโควิดในประเทศดีขึ้นปุ๊บข่าวแนวนี้จะหายไป เปลี่ยนมาเป็นว่าขู่ให้กลัวกันต่ออันนี้คือข่าวแนวให้กำลังใจซึ่งเคยมีในช่วงที่เราล็อกดาวน์ช่วงมีนาเมษาแล้วพอเราคลายล็อกดาวน์ปุ๊บก็หายไปเพื่อที่จะขู่ให้กลัวกันต่อ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับเป็นข่าวไม่ใช่ข่าวเก่านะวันที่ยี่สิบสามธันวา เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่ออฟพูดในนี้ว่ากักสิบสี่วันเนี่ยก็คือเป็นการพูดตามบทความนี้ซึ่งของเขาเป็นมาตรฐานเก่าแต่ในความคิดจริงๆออฟเนี่ย ออฟคิดว่าไม่จำเป็นต้องกักถึงสิบสี่วันเพราะว่าเท่าที่เคยพูดข่าวมาแปดวันก็เพียงพอที่ว่าเชื้อเนี่ยจะอยู่ในตัวของเราได้แค่แปดวันฉะนั้นถ้าลดเหลือสิบวันก็ถือว่าเผื่อแล้ว เผื่อมากกว่าแปดแล้วซึ่งจริงๆในต่างประเทศเนี่ยเขามีออปชันว่าถึงแม้เขาจะลดเหลือสิบวันแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเขาตรวจโควิดมาแล้วผลเป็นลบก็จะยกเว้นอาจจะลดวันกักตัวจากสิบเหลือห้าวันหรือไม่ต้องกักตัวเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะให้กักที่บ้านเอาเป็นว่าสิบสี่วันตามบทความนี้คือเป็นความรู้เก่าที่ว่าทางการแพทย์ไทยเนี่ยยังคงพยายามไม่เสี่ยงพยายามเซฟตัวเองให้มากที่สุดก็คืออยากให้คนฟังเข้าใจว่ากักสิบสี่วันเนี่ยถือว่า เยอะที่สุดแล้ว ก็คือให้พี่ๆสบายใจได้แล้วนะครับ ว่าเราใช้เกณฑ์ที่เข้มงวดที่สุด ถ้าได้กัก สิบสี่ วันมาแล้วเนี่ยถือว่ารอบคอบมากๆ ขอทวนอีกทีนึงว่าความเป็นจริงแล้วต่างประเทศตอนนี้เขาวิจัยมาแล้วว่าเชื้อเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน แปด วัน ซึ่งทางการแพทย์ไทยก็รู้ เอาเข้าจริงๆกักตัวเหลือแค่ แปด วันพีคสุดก็พอแล้ว ส่วนประเทศที่ติดเชื้อน้อยกว่าเราหรือพอๆกับเราเนี่ยจริงๆไม่มีความจำเป็นต้องกักเลย ใช้แค่ผลตรวจโควิดก็เพียงพอ ก็เหมือนกับเราเดินทางกันภายในประเทศน่ะข้ามจังหวัดน่ะในประเทศเดียวกันเราก็ถือว่าเชื้อพอๆกันเราก็ไม่ได้ตรวจถูกไหมหรือถ้าจะทำก็คือเพียงแค่รอผล หนึ่งถึงสอง วันการกักตัวเนี่ยจริงๆแล้วสามารถกักที่บ้านก็ได้โดยใช้เครื่องมือติดตามเพราะว่าในต่างประเทศเขาทำแล้วมีให้โหลดแอปเสร็จแล้วก็ให้มีเครื่องมือที่เอาไปติดที่บ้านเป็นตัวส่งสัญญาณ คือการกัก สิบสี่ วันเนี่ยถือว่ามากเกินไปแล้วก็เป็นความรู้เก่าตอนนั้น สิบสี่ วันก็คือเพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรเลยแต่ตอนนี้เรารู้แล้ว สิบสี่ วันเนี่ยทำให้ประเทศไม่เดินหน้า แต่ในบทความนี้เขาเขียนว่า สิบสี่ วันเนี่ยเพราะมันคือมาตรฐานณตอนนี้ของประเทศไทย ซึ่งยังคงใช้ความเข้มงวดอย่างมากแม้ออฟจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่เพื่อความสบายใจของพี่ๆที่อาจจะได้มาฟังอยู่ให้เห็นว่า สิบสี่ วันเนี่ยก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้เชื้อมันไม่แพร่ เมื่อโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วโลกใหม่ๆหนังสือพิมพ์เว็บไซต์ข่าวภาษาอังกฤษที่นิยมมากที่สุดในสิงคโปร์ได้แพร่ข่าวเตือนใจให้ประชาชนระวังว่าโควิดไม่แสดงอาการซึ่งเป็นสาเหตุให้ผู้ติดเชื้อละเลยการป้องกันตัวเองและการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นมากขึ้นนี่ไง ข่าวขู่ไง ก็ถ้าคนกลัวเขาก็จะป้องกันตัวเองใช่ไหมจริงๆเราควรจะเน้นความเข้าใจมากกว่าแต่เราก็จะกลัวว่าเออเน้นความเข้าใจแล้วเขาไม่กลัวเขาก็ป้องกันน้อยกว่าขู่ให้เขากลัวเยอะๆเขาคงจะป้องกันตัวเองได้มากกว่าแต่ก็เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัวนะครับเราก็จะสูญเสียอิสระเสรีภาพของเราถ้าเป็นแค่ช่วงสั้นๆก็คงไม่เป็นไรแต่นี่มันลากยาวเป็นปีซึ่งเรายังคงต้องกลัวโควิดแล้วถ้าเกิดว่ามีโควิดสายพันธุ์ใหม่อีกที่แบบโควิดสองศูนย์อ่าอันนี้หนึ่งเก้าใช่ไหมแล้ววัคซีนใช้ไม่ได้ผลเราก็คงยังต้องกลัวไปอีกหลายปีฉะนั้นเราควรจะให้ความเข้าใจมากกว่า ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เข้ารับการตรวจเชื้อปอดอักเสบโคโรนาสองพันสิบเก้าได้ผลเป็นบวกก็คือติดเชื้อนะแต่ไม่แสดงอาการป่วยเมื่อติดเชื้อแล้วสามารถส่งเชื้อแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้อย่างไม่รู้ตัวโควิดไม่แสดงอาการคืออะไร ก็คือระยะแรกๆเนี่ยมีโอกาสส่งเชื้อสู่ผู้อื่นสูงเช่นไอจามจริงๆแล้วมีหลายคนนะที่คนที่บ้านหรือแม้กระทั่งตัวคนที่นอนเตียงเดียวกันเนี่ยแหละเขาติดโควิดนะแต่ตัวเขาเองกลับไม่ติดก็มีก็คือถ้าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหไปไอคือคนติดอ่ะมาจามใส่แบบว่าอยู่ใกล้ๆมีละอองมาโดนหรือว่าแบบไปอะไรอ่ะที่มีน้ำลายเข้ามาในตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะโอกาสติดก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้น ก็อย่างที่บอกแม้กระทั่งคนนอนเตียงเดียวกันติดโควิดตัวเองยังไม่ติดก็มีแม้ตัวผู้ป่วยจะไม่มีอาการรุนแรงในระยะแรกแต่เป็นช่วงที่ไวรัสเพิ่มจำนวนได้สูงการเดินทางไปสู่สถานที่เสี่ยงมีผู้คนแออัดโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยมีโอกาสได้รับละอองที่มีเชื้อไวรัสจากผู้ติดเชื้อเข้าสู่ร่างกาย แต่ว่าละอองเนี่ยมันไม่ได้ปลิวไกลขนาดนั้นบางคนแบบว่ากลัวมากนึกว่ามันลอยมาอยู่ในอากาศแต่จริงๆคือคือละอองเนี่ยมันมาจากตัวของคนใช่ไหมฉะนั้นถ้ามันจะปลิวเนี่ยมันก็ปลิวแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นแหละ เขาก็เลยให้เราเว้นระยะห่างไงแล้วก็เว็บข่าวด้านสุขภาพของอเมริกามีงานวิจัยพบว่าผู้ติดเชื้ออันนี้แหละย่อมาจากโควิดนี่แหละที่อายุน้อยกว่ายี่สิบปีกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ป่วยโควิดไม่แสดงอาการ นอกจากนี้พบว่าผู้ป่วยเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อายุหกสิบขึ้นไป ร้อยละ หกจุดหก มีอาการรุนแรง เราควรได้รับบทเรียนเหล่านี้มาช่วยกันปกป้องผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เดี๋ยวขอไฮไลท์นิดนึงมาช่วยกันปกป้องผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว นะครับไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคน นะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นนะครับต้องเข้าใจ ทีนี้เราเลยต้องการคนอธิบายเรื่องพวกนี้เยอะๆไงคือออฟก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้ใช่ไหมออฟก็มีมาพูดอยู่บ้างตามข่าวอะไรเงี้ยนะถ้าไม่มีข่าวออฟก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะนะเพราะไม่ได้อะไรเกี่ยวกับการแพทย์น่ะคนที่ต้องเป็นคนพูดคือหมอ คือคนพูดต้องเป็นคนที่มีเครดิตแล้วก็มี power มีเสียงดังนิดนึงแต่เขาไม่ทำไงเพราะว่าคือเขาทำแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมแล้วเกิดทำแล้วเดี๋ยวมีคนมาเถียงเขาก็เสียอีกฉะนั้นงานนี้เลยไม่มีฮีโร่นะครับ เราไม่ใช่ฮีโร่นะเพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงใช่ไหม อ่าก็คือปกป้องผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอย่างที่บอกอ่ะถ้าเราภูมิคุ้มกันปกติ ก็นึกถึงเราเป็นหวัดปกติแล้วเราจะอันตรายไหมล่ะถ้าเป็นหวัดปกติเราไม่เราไม่ได้มีอาการอันตรายอย่างมากก็เป็นไข้หรือนอนซมอยู่ไม่กี่วันเนี่ยเราติดโควิดก็เหมือนกันแล้วผู้สูงอายุใกล้ตัวเราก็เหมือนกันว่าเขาเป็นหวัดวันนี้แล้วเขาถึงขั้นเสียชีวิตไหมถ้าไม่คำตอบคือไม่ติดโควิดก็เหมือนกันนะครับคือโรคหวัดชนิดหนึ่งที่แพร่ได้ง่ายกว่าและอาการรุนแรงกว่าระดับหนึ่งเท่านั้นเองแต่จำไว้ว่ายิ่งแพร่ง่ายก็คืออาการยิ่งเบาเดี๋ยวมีโรคอะไรแพร่ง่ายและแถมอาการแรงนี่มนุษย์สูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว วิธีสังเกตว่ามีอาการโควิดหรือยังก็คือมีไข้ไอจามจมูกไม่ได้กลิ่นเอออันนี้อาจจะใช้กอล์ฟไม่ค่อยได้เพราะจมูกออฟก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะ ถ้าเป็นคนจมูกไม่ดีอยู่แล้วทำไงลิ้นแยกรสชาติไม่ได้หมายถึงยังไงกินอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว ถือว่าแยกรสชาติไม่ได้หรือเปล่าปวดเมื่อยร่างกายเล็กน้อย แต่นั่งทำงานนานๆก็ปวดเมื่อยอยู่นะ เอ่อท้องเสียเล็กน้อยอันนี้ก็เป็นประจำเล็กๆน้อยๆนะเอ่อเมื่อยล้าอ่อนเพลีย ครับก็คือเรามีโอกาสเป็นอาการพวกนี้ได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะมีแต่เนี่ยเรื่องลิ้นแยกรสชาติไม่ได้เนี่ยนะที่ยังฉงนอยู่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่าถ้ามีอาการพวกนี้ก็เข้าข่ายต้องสงสัยนิดนึง อาการของไข้หวัดใหญ่กับโควิดคล้ายคลึงกัน จะบอกว่าทางประเทศฝรั่งเนี่ยเขาก็มีการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่คือฟลูนะ เอฟ แอล ยู เนี่ยนะ ทุกปีอยู่แล้วเป็นจำนวนหลายหมื่นคนอย่างอเมริกาเนี่ย หกหมื่น กว่าคนต่อปีทุกปีที่เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ฉะนั้นแล้วคือต่อให้ไม่มีโควิดเขาก็เสียชีวิตจากเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ที่จะมีคนเสียชีวิตจากโควิดเยอะ ก็คือสองโรคนี้คล้ายกันแต่ที่ต่างกันก็คือเรื่องของการรับกลิ่นและรับรสชาติยังไงก็ตามหากเดินทางไปยังสถานที่ที่ระบุว่าพบเชื้อสูงควรแจ้งกับเจ้าหน้าที่คัดกรองก่อนเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยอย่างของประเทศของเราถ้าต้องการตรวจนะ ต้องมี double เลยก็คือต้องมีอาการตามนี้และต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงคือไปสถานที่เสี่ยงที่เขาระบุว่าเสี่ยงซึ่งเราไม่รู้ที่ไหนแต่ถ้าเกิดตามข่าวช่วงนี้ก็นะต้องเคยไปที่นั้นๆมาก่อน <laughs> แล้วก็ต้องมีอาการด้วย หรือต้องอยู่ใกล้กับคนที่เคยไปสถานที่เสี่ยงก็เขาถึงจะตรวจให้ฟรี โควิดไม่แสดงอาการนานถึงสี่สัปดาห์บางคนได้รับเชื้อแล้วแต่ไม่รู้ตัวหลายประเทศที่พบผู้ติดเชื้อสูงสามารถสรุปได้ว่าหากรับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วอาจแสดงอาการเพียงเล็กน้อยหรือไม่แสดงอาการนานถึง สี่ถึงหก สัปดาห์ เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่ติดโควิดแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วอย่างที่บอกอ่ะถ้ากลัวว่าจะไปแพร่ให้กับคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยตัดไปได้เลยโควิดทำอะไรเด็กไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดเขาป่วยเป็นหวัดแล้วเขายังโอเคอยู่เขาไม่ได้ตายเพราะหวัดอะไรเงี้ยนะก็ติดโควิดแล้วก็เหมือนกัน ฉะนั้นการกักตัว สิบสี่ วันช่วยลดการแพร่เชื้อโควิดที่ไม่แสดงอาการได้เพราะว่าเชื้อเนี่ยจริงๆแล้วตามข้อมูลวิจัยคือแค่แปดวันเชื้อมันก็จะตายไปเอง แต่ว่าเขาสิบสี่เพราะว่าเขาเผื่อไว้แต่จริงๆแล้วหลายๆประเทศก็ลดวันกักตัวเหลือสิบวันเพราะเขารู้ว่าแปดวันเชื้อก็ตายไปแล้วฉะนั้นสิบวันก็ถือว่าเผื่อแล้วด้วยซ้ำนะครับสิบสี่วันนี้คือของเก่าเลยคือประมาณว่ารอบคอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะเลยให้สิบสี่แต่จริงๆคือแค่สิบก็พอแล้ว ฉะนั้นเอ่อเราควรจะวางใจได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เคยกักตัวสิบสี่วันมาก่อนซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่โรงแรมนะตอนนี้คือเราให้ทั้งคนไทยที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็คนต่างชาติที่จะเข้าไทยเนี่ยต้องกักตัวที่โรงแรมสิบสี่วันซึ่งถือว่าเข้มงวดมากจริงๆแล้วการกักตัวที่บ้านก็โอเคอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราระแวงว่าเขาจะแอบลักลอบออกไปข้างนอกเพื่อไปแพร่เชื้อเนี่ยเราสามารถมีอุปกรณ์ติดตามตัวได้แล้วก็แน่นอนว่าโควิดได้มีมาสักพักใหญ่หลายเดือนมากแล้วเกือบปีประมาณปีนึงแล้วด้วยซ้ำเนี่ยฉะนั้นคนทั่วโลกเนี่ยเขารับรู้เอาเชื่อเลยส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือแต่ถ้าเกิดว่ามีการแพร่เชื้อขึ้นมาเมื่อไหร่ เอ่อการรักษาก็ทางการแพทย์เนี่ยเขาสามารถทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าโรคเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่บอกนะครับก็คือถ้ายิ่งแพร่ง่ายเท่าไหร่โรคก็ยิ่งไม่ร้ายแรง แล้วก็สุดท้ายคือแต่สิ่งที่เราควรจะลดลงหรือควรจะเลิกก็คือ การที่โดนหางเลขก็คือออกข่าวว่าอ่าหญิงไทยชายไทยกลับจากประเทศนี้นั้นนู้นเสร็จแล้วก็ติดโควิดมาฉะนั้นคนที่เขาเคยติดต่อมาก็โดนหางเลขกันไปหมดคือทางการแพทย์เขามีไทม์ไลน์ที่จะไปเหมือนไปหาตัวคนร้ายอ่ะเอ่อไล่ย้อนหลังไปใครเคยติดต่อกับคนนี้ซึ่งไม่ผิดเขาทำได้แต่ว่าการออกข่าวว่าคนรอบข้างโดนหางเลขหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคือทำให้ประชาชนเกิดความกลัว เขาควรจะลดเรื่องนี้ลงก็จะดีครับตอนนี้เพื่อนๆถ้ามีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับว่าคนรู้จักของเราเคยหรือตัวเราเองเคยติดโควิดแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ